สวัสดีค่ะ มื้อนี้ อันนี้คือสะตอ สิพาทุกคนมาเฮ็ดสะตอดองจ้ะ บ่ยากอะจ้ะ มาเฮ็ดสะตอดองกันเลยจ้ะ ซื้อมากิโลละ 100 อันนี้โลกว่าๆจ้ะ ถ้าแบ่งไว้กินนำ ซื้อมาเพื่อสิเฮ็ดสะตอดองโดยเฉพาะ มาเบิ่งสูตรสะตอดองนำกันเลยจ้ะ เฮาสิมาปาดสะตอดองนี่ ปาดฝักสะตอเป็นจั่งซี้จ้ะ หรือสิยาวๆเลยก็ได้จ้ะ ครึ่งหนึ่งไปเลย ฝักหนึ่งเฮาสิปาดจักสองท่อน หม้อใหญ่อยู่จ้ะ ปาดเร็วๆ ตั้งหม้อไว้แล้วจ้ะ ตั้งหม้อไว้แล้ว ผู้ใดบ่เคยกินสะตอดองลองกินเบิ่งเด้อจ้า แล้วสิติดใจ แซ่บคือกันกับสะตอสดล่ะจ้ะ สิมีรสชาติเปรี้ยวๆ คือของหมักของดองจั่งซั้นล่ะ สิรสชาติเปรี้ยวๆจักหน่อยจ้ะ ไปซื้อแม่ค้าบอกว่าสิเอาไปดอง แม่ค้าบอกว่า เอ้า สะตอดองได้อยู่บ่ ดองได้เด้อจ้ะ บ่ต้องล้าง บ่ต้องหยังเด้อจ้ะ เฮาสิเอาไปต้ม บ่ต้องต้มโดนเด้อจ้ะ ต้มพอเม็ดสะตอหลุดออกจากเปลือกได้จ้ะ อันนี้สิเอาไว้กินกับส้มตำ หม้อเดือดแล้ว เฮามาใส่หม้อเลยจ้ะ เนี่ย พอเฮาตัดแล้วสิได้สะตอจั่งซี้จ้ะ เฮาเอาไปใส่หม้อเลยจ้ะ เอาสะตอลงไปเลยจ้ะ แค่เปลือกเหลืองๆก็พอเด้อจ้า บ่ต้องให้สุก บนนี่สามารถปอกได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวสิเอาออกมา เพราะว่าหม้อมันน้อย มันน้อยเกินไป ก็เลยสิเอาออกก่อนที่มันสุก มันได้ที่แล้ว บ่ฮ้อนแล้วจ้ะ อันนี้เกี่ยว เนี่ย ได้เบิดแล้วจ้ะ เอาสะตอที่ต้มแล้ว เอามาแช่น้ำจ้ะ อย่าต้มโดนเด้อจ้ะ ถ้าต้มโดนเดี๋ยวสะตอสิบ่กรอบเวลาเราดองนะจ้ะ แล้วก็มาแช่น้ำ น้ำเปล่านี่แหละจ้ะ น้ำธรรมดา มันสิฮ้อนจักหน่อย วิธีแกะเม็ดสะตอบ่ยากจ้ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง เนี่ย เฮาบีบจั่งซี้สะตอก็หลุด เม็ดสะตอก็หลุดออกมาแล้วจ้ะ ต้มโดนเม็ดสะตอเวลาดองแล้วบ่กรอบเด้อจ้า อย่าลืม อย่าลืมการต้มสะตอ อย่าต้มโดน เคยลองแล้วว่าต้มโดนจักหน่อยอะ เม็ดสะตอสิบ่กรอบ เม็ดอวบๆ เลยจ้ะสะตอ มันสิหลุดออกง่ายถ้าลวกจ้ะ มากินกับขนมจีนนะ แซ่บ แซ่บหลายเลยจ้ะ สะตอดอง ลองกินเบิ่ง การเฮ็ดสะตอดองบ่ยุ่งยากจ้ะ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ติดตามช่องพี่ๆ น้องๆ อยู่ในยูทูบจ้ะ มีวิธีสอน อันนี้ก็เฮ็ดตามนี่ก็ได้ค่ะ ง่าย บ่แม่นคนใต้ก็เฮ็ดเป็นนะจ้า ก็เรียนรู้จากพี่ๆ น้องๆ คือกันล่ะจ้ะ ทุกอย่างบ่ว่าแต่อิหยัง บางเทื่อเคยเฮ็ด แต่ว่าเฮาก็เบิ่งผู้อื่นเฮ็ด อิหยังสูตรแปลกๆ อิหยังมา เฮาก็ลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง แต่ละคนเฮ็ดออกมารสชาติบ่คือกันจ้ะ เฮาก็เบิ่งหลายๆ คนว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกัน ขนาดแกงไตปลา ตอนอยู่ภาคใต้นี่เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดจั่งใดก็บ่แซ่บ ก็ยังเรียนรู้จนเฮ็ดเป็น จนเฮ็ดแซ่บ คนเฮาบ่ลอง บ่เรียนรู้ มันบ่เป็นอิหยังอะจ้ะ โอ้ มีหนอนบ่น้อสะตอนี่ 200 ได้หลายอยู่เด้จ้ะ ช่วงนี้สะตอบ่แพงปานใด น่าสิส่งออกบ่ได้ สะตอเลยถูก แต่ เบิ่งใกล้ๆ อย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้า ช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิปปานใด พอดีมีเรื่องบ่สบายใจนิดหน่อยจ้า ก็บ่ค่อยได้ลงคลิป แบบ ก็ต้องเข้าใจเนาะ คนเฮา ปัญหารอบด้าน จั่งว่าล่ะ เฮ็ดหยังบ่ถูกใจคนดอกจ้า ก็พยายามที่เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขที่สุด คลิปก็บ่ค่อยได้ลง ก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้า สิพยายามหาคลิปเล็กๆน้อยๆมาลงให้พี่น้องเบิ่งกัน สิได้บ่ต้องลืมกันนะจ๊ะ ก็ไปเบิ่งติดตามพี่น้องคือเก่าล่ะจ้ะ มื้อใดสบายใจก็สิเฮ็ดคลิปเต็มที่สู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะจ้ะ บ่ทิ้งไปไสดอก อย่างน้อยก็มีหมู่คุยหมู่หยัง อยู่คนเดียวมันก็เหงา ลางเทื่อหมู่ก็มาหาอยู่จ้ะ ผู้ใดมีปัญหาเรื่องฝ้า ส่งข้อความมาได้จ้า สิบอก อันนี้เป็นคนมีฝ้าเด้จ้า เนี่ย ฝ้าหายเกือบหมดแล้ว ไปเลเซอร์มา 20,000 30,000 ก็บ่หายจ้า มาหายย้อนครีมที่หมู่แนะนำจ้า ครีมหยังอยากฮู้ เดี๋ยวส่งข้อความมาถามเด้อจ้า บ่แพงจ้า ครีมตลาดนัดนี่ล่ะ บ่มีอันตรายพร้อม ใช้มาแล้ว ห่าเทื่อทุกคนอาจสิฮู้จักแล้วจ้ะ แต่ว่าอาจสิบ่เคยใช้ บ่กล้าใช้ครีมตลาดนัดจ้ะ ครีมนี่ก็มีชื่อเสียงมาโดนแล้ว แต่ว่ามันเป็นของแค่เป็นของตลาดนัดบ่แพงจ้ะ บางทีราคา 100 กว่าบาท แต่อยู่พัทยาราคา 250 จ้ะ ก็ถือว่าบ่แพงถ้าเฮารักษาฝ้าน่ะ เคยซื้อมาใช้สารพัดอย่าง แพงๆ ก็ซื้อมาใช้แล้ว แต่ว่าบ่หาย มาใช้ครีมนี่หมู่แนะนำมาเด้อจ้ะ หมู่แนะนำว่าตอนไปเลเซอร์นะ ไปเลเซอร์ครบแล้ว แต่ว่าฝ้าบ่หาย ก็เลยตัดสินใจเอาโซถิ่ม ของแพงอีหยังแล้วก็แล้ว ครีมหมอแล้วก็แล้ว ก็บ่หายฝ้า ก็เลยลองมาใช้ของถูกของตลาดนัดเบิ่งจ้ะ แต่ว่าอย่าใช้หลาย ใช้บางๆ ทาบางๆ สิให้เบิ่งหน้า เนี่ย บ่มีรองพงรองพื้นเลยเด้อจ้ะ ทาแต่ครีมกันแดด จากแต่ก่อนน่ะ หนาเต็มเลย ถ้าหมู่ที่ฮู้จักกันเนี่ย ฝ้าเต็มหน้าเลย ตอนนี้เหลือแค่นิดหน่อย เหลือแค่ประมาณ 30% น่ะ อันนี้เพิ่งใช้บ่โดนเด้อจ้า เพิ่งใช้ชุดเดียว ก็ถือว่าสุดยอด ครีมนี่ ผู้ใดอยากได้ครีมแก้ฝ้าก็ส่งข้อความมาถามเด้อจ้า ยี่ห้ออิหยัง เฮาบอกต่อหน้านี่บ่ได้ดอกจ้า ถือว่าเป็นการโฆษณาอิหยังนี่ บ่อยากเว้าออกไปจ้า คนเป็นฝ้าเข้าใจอยู่จ้า เป็นทุกข์อีหลี เคยเป็นทุกข์ คนเฮาเนาะ เฮาก็บ่อยากแบบมาใส่รองพื้นตลอดเวลา ใส่รองพื้นหลายแบบ มัน เวลาเฮาออกไปไสนิดๆ หน่อยๆ เฮาบ่อยากแต่งหน้าแล้วค่ะ แค่ทาแป้งฝุ่นนิดๆ หน่อยๆ กับทาลิปแค่นั้นก็ออกไปได้ แต่ว่าถ้าเฮาเป็นฝ้าแล้ว เฮาบ่มีความมั่นใจเลยจ้ะ สิออกไปไส ต้องมาทารองพื้น ทาแป้ง ทา มันหลายเรื่องจ้ะ บ่แม่นหยังดอกว่า ย่างไปทางใดเขาเจ้าก็ถามว่า เออ เพิ่งมาแต่บ้านได้แค่อาทิตย์กว่าๆ นี่เอง ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ มาจากบ้านได้อาทิตย์เดียวไปอยู่บ้าน ก็ว่า เอ้า หน้าคือขาวแท้ แขนคือดำ อันนี้แขนก็ดีขึ้นแล้วเด้อจ้ะ ก็แค่ว่าเฮาบ่ได้ค่อยได้ออกแดดแค่นั้นเอง ก็ดีขึ้น เป็นคนผิวคล้ำ ถือว่าคล้ำมากเลยจ้ะ แต่แขนก็เริ่มดีขึ้น หน้าเนี่ย ขาวกว่าแขนเป็นสองเท่าเลยจ้ะ สะตอเฮาบีบเอาเม็ดออกแล้วจ้ะ เฮาสิเอาไปล้างต่อจักสองน้ำเลยจ้ะ ล้างให้เมือกสะตอออกก่อนจ้ะ ขวดโหลของเฮาสิมาใส่ดองสะตอเด้อค่ะ เป็นพลาสติกแข็งจ้ะ เฮาก็ล้างค่ะ มาถึงขั้นตอนส่วนผสมของเฮาค่ะ สิเฮ็ดสะตอดอง ก็ใส่เกลือลงไปจ้ะ บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะ ก็ประมาณตามสะตอของเฮานะจ้ะ ใส่หลายมันสิเค็ม โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลทราย ก็ใส่เข้าไปนิดเดียวพอเด้อจ้ะ บ่ต้องหลาย เฮาก็มาขยำ ขยำให้เกลือละลาย เกลือเข้าไปในเนื้อเม็ดสะตอเด้อจ้ะ คล้ายๆ เฮาเฮ็ดคั้นส้มนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าเม็ดสะตอเฮาคั้นให้นิ่มบ่ได้ค่ะ แค่ว่าเฮาคลุกๆ ให้ทั่ว พอเฮาคั้นได้ที่แล้ว เฮาก็สิมาใส่โหลดองเลยจ้ะ อันนี้ก็คือพระเอกของเฮาจ้ะ น้ำซาวข้าว ถ้าบางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่น้ำซาวข้าวเด้อจ้ะ เจ้าใส่น้ำต้มสุกจ้ะ แต่เฮาเฮ็ดในแบบคนอีสานนะจ้ะ ก็เลยใส่น้ำซาวข้าว เพราะว่ามันสิเปรี้ยวเร็วจ้ะ ใส่ลงไปให้ท่วมเม็ดสะตอเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ สูตรสะตอดองง่ายๆ เด้อจ้า ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า สัก 5-6 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งจ้า ก็กินได้แล้ว ถ้าคนบ่มักเปรี้ยวหลายเด้อจ้า ถ้ามันเปรี้ยวหลาย เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้า มันสิยับยั้งการเปรี้ยว เฮาสิได้กินได้โดนๆ กินได้เป็นปีจ้า วันนี้ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า